ก็สวัสดีครับการ CH Gamer KunG วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ บิวหนึ่ง อันนี้สามารถใช้ได้จริงนะครับ ไม่ได้หลอกอะไรกันเลยนะครับ นี่ มีนี่ด้วย เออ ที่มันอยู่ใน End City แล้วก็นี่ครับ End Crystal นี่ แล้วก็หัวมังกร นี่นะครับ แล้วตอนที่อยู่หน้าเด็กขอบแบบเนี้ย ไอ้ตรงนี้มันจะหายไปนะ มันจะเป็นบั๊กหน่อยนะ นี่ สามารถใส่หัวมังกรได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมปาไปดูเลยก็ได้ แล้วก็สำหรับอันนี้ก็สามารถปรับให้มันเป็นเหมือนบนคอมได้โดยการเปิดตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มากดที่ Pocket แล้วก็กดที่ Classic ถ้าเกิดอยากได้แบบเป็นแบบเดิมก็กดที่ Pocket จากนั้นก็ถ้าเกิดอันนี้ก็จะเป็นบนคล้ายๆคอมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ อืม นี่ เออ ขอโทษนะ กดผิด มามาต่อนะ เมื่อกี้ไปกดผิดไปกด เอ่อ ได้ ฟีดแบ็กนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมยังไม่เคยเข้าไปเลย นี่หัวมังกรอย่างเท่เลยครับ แป๊บนึงนะครับ อืม มาสิ ขอโทษทีนะครับ ถ้าเมื่อกี้มีอะไรขึ้นก็ขอโทษนะครับ เกือบกดไปแล้ว อืม หัวมังกร เมื่อกี้มันเป็นบั๊กนะครับ นี่ แล้วก็ ไอ้นี่ อะไรนะ เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะครับ เอ่อ เอ็นโรดนะครับ ไม่ใช่แจ็คโรดในนี่นะ นี่ แล้วก็ไอ้ต้นไม้นี้ ที่จริงมันสูงแค่นั้นใช่ไหม แล้วมันก็แตกตัวออกนะครับ นี่ มันคือต้นไอ้อะไรสักอย่าง พอกินผลไม้ไป เราสามารถวาร์ปได้ แต่มันจะวาร์ปสุ่มนะครับ แล้วนี่ก็คือ ที่ผมรอมานานก็คือ Ender Chest นะครับ อ่า ผมจะทำให้ดูนะว่ามันใช้ได้จริง อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เอาวันนี้ใส่ลงไป มันอยู่กล่องนี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวมันจะไปอยู่กล่องนี้นะครับ มันจะไปอยู่กล่องนี้ นี่ อันนี้ผมไม่ได้เอามาใส่นะครับ อ่ะ ดูเลย ดูเลยนะครับ นี่ผมไม่ได้เอามาใส่นะ นี่ มันก็จะหายไป ถ้าเกิดเราใส่กลับคืนก็ มันก็จะมาอยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะกินผลไอ้อันนี้ให้ดูนะครับ นี่ แล้วมันจะสุ่มวาร์ปไปแต่ว่าใกล้ๆนี่ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ จำไม่ได้ อ่ะ แล้วก็มีนี่นะครับ Dragon Egg หืม นี่นะครับ แล้วก็กดไป มันวาร์ปได้นะครับ เหมือนบนคอมเปี้ยเลย เฮ้ย มาแล้ว อืม แต่ตียังไงก็ตีไม่แตกนะครับ เนี่ย ตียังไงก็ตีไม่แตก อ่า แล้วก็นี่ไอ้พวกบล็อกที่มันอยู่ตรงนู้นนะครับ สามารถเอามาปลูกได้ แต่เราต้องตัดไอ้ตรงนั้นออกมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตัดมันจะปลูกไม่ได้นะครับ ที่จริงก็ปลูกได้แหละ แต่มันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ มันปลูกได้ ปลูกด้วยอันนี้นะครับ แต่มันจะไม่ขึ้นนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ ถ้าใช้อันนี้เนี่ย มันจะปลูกได้ ปลูกได้ก็จริง แต่มันปลูกได้ไม่สูงนะ มันปลูกได้แค่บล็อกเดียว แต่ถ้าเกิดอันนี้มันจะปลูกให้เองนะครับ อ่า แล้วต่อไปก็คือ ไอตัวที่มันผมลืมชื่อ เนี่ย ไอตัวเนี้ยนะครับ มันสะ มันชอบยิงอันนี้ใส่แล้วเราก็จะติดบัฟลอยอ่ะ ยิงมาโดนดิ เออเนี่ย เอาจะมาเป็นบล็อกนี้แทน เออ โดนเอ็นคิส